เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 พฤศจิกายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้ระวังอารมณ์นิดนึงนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะหงุดหงิดง่ายระวังอารมณ์ระวังไปทะเลาะกับคนในบ้านนะคะ คนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนมีเรื่องกังวลใจเรื่องบ้านนะคะเรื่องรถนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ หลายๆคนนะคะ มีคนชวนไปทำบุญนะคะ ระวังอารมณ์นิดนึงนะคะ ช่วงนี้ไพ่ดาบขึ้นเยอะมากนะคะไพ่ดาบขึ้นเยอะมากนะคะหงุดหงิดง่ายอารมณ์ไม่ดี ระวังมีปัญหาไปทะเลาะกับใครนะคะ เรามาดูเรื่องของการงานหลายๆคนมีปัญหาเรื่องงานอยากจะเปลี่ยนงานหรือมองหางานใหม่ๆ หรืออยากจะหางานเพิ่มนะคะ เพื่อสร้างรายได้นะคะ ช่วงนี้หลายๆคนหรือบางคนงานเยอะจนไม่รู้จะทำอันไหนก่อนหลังดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงการเงินนะคะ ในช่วงนี้ใครที่รอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินหลายๆคนช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ ใครรอเงินจะได้เงินนะคะ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินจะมีคนมาช่วยเหลือคุณหรือเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้โสดไปก่อนนะคะ คุณคิดเรื่องการท่องเที่ยวคิดเรื่องการเดินทาง คุณสนใจในเรื่องของอิสระ อยากเป็นอิสระยังไม่อยากมีภาระผูกพันกับใครนะคะ ในช่วงนี้ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ระวังปัญหาอารมณ์ ความคิดและการตัดสินใจนะคะ ระวังทะเลาะกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังทะเลาะกันอาจจะมีปากมีเสียงถึงขั้นต้องปวดหัวนะคะ นอนไม่หลับหรืออาจถึงขั้นเลิกลากันเลยก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของคำพูดและอารมณ์นะคะ ดวงโชคลาภนะคะ ดวงโชคลาภนะคะ ดวงโชคลาภของคน ดวงโชคลาภของคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ดวงโชคลาภของคุณได้มาจากนะคะ เลขที่บ้านทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 6 7 แล้วก็ 10 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ